สวัสดีค่ะ คลิปที่สองของวันนี้นะคะ ก็มีหลายคนที่ถามว่า ไอตอนที่ร้องเพลงอ่ะ เวลาตั้งอัดวิดีโอตัดอัดยังไงหรอ ลูกน้ำก็จะใช้มือถือของลูกน้ำอีกเครื่องนึงด้วย เพราะว่าอย่างตอนที่มัน iPhone ห้า ลูกน้ำก็จะยังไม่มีเคสที่มันตั้งได้ แต่ก็จะแบบพิงพิงอะไรบ้าง ตอนนี้ลูกน้ำก็เลยเปลี่ยนมา ไม่ได้เปลี่ยนหรอก ก็คือใช้อันเก่าก็คือที่เห็นคลิปแรกๆที่มันจะเป็นเคสสีชมพูอ่ะ ที่ลูกน้ำตั้งแล้วก็ส่องไว้ในกระจกอ่ะ เออ อันนั้นก็คือเป็นเคส Anasui ตัวนี้นั่นเอง มันเป็นยังไง เดี๋ยวลูกน้ำจะทำให้ดู ก็คือว่า อันนี้ก็ลูกน้ำมือถือนะคะ ก็ ล็อกก่อน อ่ะ เสร็จแล้วตัวเคส Anasui นี้นะคะ เอาตั้งแต่วิธีเริ่มต้นเลยนะ มันจะได้ไปแบบนี้ แต่ว่าอันแรกๆที่ถ้าทุกคนซื้อไปลูกน้ำจะแกะไว้ให้ เพราะว่ามันแกะยากนิดนึง เพราะว่ามันจะแข็ง ถ้าเป็นของแท้นะคะ มันจะแข็งนิดนึง เพราะว่าเหมือนตัวนี้มันเป็นอะไรที่ทนทานมาก ตกเท่าไหร่แบบร่วงก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่ามันถึก เพราะลูกน้ำชอบมากเลยอย่างมันตั้งได้ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นกระจกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอย่าถามว่าอีอันนี้มีขายไหมอีสีเหลืองๆที่อยู่ข้างในไม่มีขายนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมาจากตอนที่ไปฮ่องกงนะ เป็นเคสมิกกี้เมาส์ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ <laughs> อย่าถาม เข้าไหมอันที่ขายคืออันนี้ อันนี้นะคะ ตั้งได้ มันจะตั้งแบบนี้ นี่ หรือว่าแบบ จะเขาเรียกว่าจะส่องกระจกก็ได้ จะอะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เวลาแกะให้เอานิ้ว นิ้วนี่ สอดไว้ตรงนี้กับอีกข้างหนึ่งแล้วก็ แงะมันออกมาอย่างนี้ อ่ะ พอสมมติว่ามันเริ่มอ้ามาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมีผีเสื้อให้ ผีเสื้อตัวนี้มันมีประโยชน์ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็สอดสอดสอดไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆแงะงัด แล้วก็งัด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 ขึ้น คืออันนี้ลูกน้ำใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็บ่อยมากๆแล้ว มันก็เลยทำให้แบบว่าดู หลวมไปสักนิดนึง พอใช้ไปนานๆแล้วมันก็หลวม แต่ลูกน้ำเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบถอดหรอก เพราะว่าใช้แล้วมันถึกมาก ตกก็มือถือไม่เป็นอะไร เพราะตอนแรกลูกน้ำเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เคสโทรศัพท์มือถือนะคะ มือถือมันก็จะเป็นร่วงเป็นรอยบุบ เสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ชิ้นส่วนที่มีอยู่ในกล่องคือ อี สองตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะ ห้ามทำหายนะ อ่ะ เราก็เอามือถือวางลงไปแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยวางวาง คือเหมือนตัวต่อค่ะ พยายามเอาตรงที่มันเป็นแบบ นูนนูนมนมนเนี่ยวางวางวางตามอย่างนี้เลยเห็นไหม แล้วก็วางลงไป แล้วก็จะมีปุ่มเอ่อปุ่มล็อกด้วย ตรงนี้วางไปมันเหมือนต่อจิ๊กซอว์เห็นไหม แล้วก็ประกบด้วยตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้แค่นี้เองแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือลอง test ด้วยการกดปุ่มเนี่ย ปุ่มนี้มันก็จะล็อกได้เห็นไหมเออ อุ๊ย อย่างนี้ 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 แล้วตอนนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ถามว่าเราเวลาชาร์จต้องถอดมาไหมไม่ต้องถอดนะคะ เพราะว่ามันสามารถเสียบชาร์จได้เลย เนี่ยเราก็จะตั้งอย่างนี้ อ่ะ สมมติ test ให้ดู ตั้ง แล้วก็อัดวิดีโอไปบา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 หรือเวลาใครที่ ชอบถ่ายรูป เออ ชอบปะลูกน้ำจะมีทีมาบอกลูกน้ำก็จะใช้โปรแกรมที่มันแบบว่าตั้งเวลาถ่ายรูปนะคะตัวลูกน้ำจะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อน เอาให้ดู เราบอกด้วย ตัวนี้นะคะเป็น Camera Plus กดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ แล้วกดตรงเอ่อ setting timer นี่ แล้วเราก็จิ้มตรงกลางค่ะ มันจะขึ้นเป็นเลขให้เห็นปะ พอจะเห็นไหมอ่ะ เออ นี่อ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นวิ กี่วิกี่วิให้อ่ะ สมมติว่าตั้ง สมมติว่ากำลังตั้งถ่ายอยู่ จะทำยังไงให้เห็นดี เอ๊ะ อย่างนี้ดีปะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้มันกล้องหน้ากล้องหลังวะ เอ้ย อันนี้กล้องหน้า อ่ะกล้องหลังแหละ นี่ เห็นปะ แล้วก็ตั้งกดถ่ายรูป โอ้ย อ่ะ กดถ่าย สี่ นี่ไง แล้วก็จะได้รูปแล้ว เห็นไหม คุณประโยชน์มันเยอะนะจ๊ะสาวๆที่ใครอยากจะได้ นี่เราก็จะได้รูปมาแบบนี้ที่ลูกน้ำแบบชอบตั้งถ่ายรูปเองอะไรเอง เอาไว้อัดวิดีโอนู่นนี่นั่น แล้วก็เนี่ยลูกน้ำขับรถอยู่นั่นก็ใช้อันเนี้ยตั้งไว้ เออ แล้วเราก็ถ่ายไปเรื่อยเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยนั่งถืออะเก๋ปะล่ะแถมมันน่ารักอีกด้วยดูนะคะ เป็นคำว่า Anasui นี่ มีสามสีนะคะ สีม่วง สีดำ สีชมพู สีม่วงจะไม่ค่อยต่างกับสีดำมาก จะเป็นม่วง ม่วงไทยพาณิชย์อะ เรียกยังไงดี เป็นม่วงเนี้ยค่ะ เป็นม่วงแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะใกล้เคียงกับดำ ใครอยากได้สีอะไรก็บอกแล้วกันนะจ๊ะ สองตัวนี้นะคะ เอ้ย เคส Anasui นี้ขายในราคา หกร้อย บาท ฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคไหม ก็แล้วบางคนที่จะถามว่า เห็นในตลาดนัดอะสามร้อยห้าสิบ เองทำไมขายแพงจัง เราบอกก่อนนะคะที่หายไปเพราะว่าพี่ที่เขาไปเอามาจากเกาหลี เอ้ยฮ่องกง เกาหลีเป็นเครื่องสำอาง พี่ที่เขาไปเอาจากฮ่องกงนะคะ เขา ยังไม่กลับมา ลูกน้ำก็เลยไม่มีของมาขาย เพราะว่าเราเอาตัวที่มาส่งเข้าขึ้นในช็อปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สามารถไปดูได้บนเซ็นทรัลบน เอ่อ บนเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ตรงร้านที่มันมีนาฬิกาหรืออะไรเงี้ยที่มันขายของแพงๆอ่ะ ขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วลูกน้ำได้มาในจำนวนเยอะ ฉะนั้น แล้วก็ไม่แต่ไม่ได้เยอะมากนะ แค่แบบ พี่ พี่จะให้หนูป้า ถ้าพี่ไม่ให้หนู หนูก็จะไม่ขาย <laughs> เขาก็ไม่ขายก็ได้นะจริงๆ แต่เขาบอกว่าเออเห็นว่าเราแบบ คุยเก่งนู่นนี่นั่นขายของเก่งเลยเขาก็เลยแบบเออเอาไหมพี่พี่จะกลับแล้วเขาไลน์มาบอกว่าเขาจะกลับคืนนี้เนี่ยป่านนี้หกโมงเช้าเขาก็ถึงแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ลูกน้ำก็ มาเลยมาพอมีปุ๊บก็เลยมาบอก ทุกคนเลยว่ามันมาแล้วนะแล้วมันมีอีกแล้วนะนี่นะจ๊ะ ก็คือสีชมพูจะเหมาะกับคนที่แบบ หวานหวานน่ารักน่ารักแซ่บๆเฮ้ยมันเป็น item ที่มันน่ารักมากคือจะแต่งหน้าจะอะไรก็อย่างเงี้ยก็เห็นป้ามันน่ารักอะมันทำให้คนถือดูดี อย่างนี้คนที่แบบว่าดูลุคเป็นผู้ใหญ่โตๆหรือว่าชอบความเรียบหรูนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยจะเหมือนอันนี้ขายของอีกได้ปะ <laughs> อันนี้เป็นกระป๋อง นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นกระป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าท้ายคลิปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งละกันโอเคปะ <laughs> ขายของเยอะ อันนี้สีดำสีม่วงหมดสีม่วงไม่มีของเออเพราะว่ามีลูกค้าคนหนึ่งสั่งไว้สีม่วงก็ยังไม่มีของเหมือนกันเพราะว่า คือถ้าสั่งมาแล้ว ลูกน้ำไม่มีของแล้วจะไปย้อมแมวโดยการไปซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสำเพ็งหรือเสือป่าเสือป่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ได้ไปเอาณตรงนั้นมาฉะนั้นอย่าต่อเพราะว่าเราขายให้ถูกแล้วสิ่งที่คุณจะได้ไปพร้อมอะไรนี่คือกล่องของมัน อ่าใส่ไป แล้วก็กล่องของมันอย่างนี้เอ้ยแล้วก็จะได้ผีเสื้อไปด้วยผีเสื้อก็จะใส่ในนี้มันมีประโยชน์เยอะนะมันมีประโยชน์ทางช่วยในการแงะแล้วก็เออบางคนน่ะคือลูกน้ำจะบอกว่าเราตัวเนี้ยข้อด้อยของตัวนี้คืออะไรเวลาเสียงที่เรา ปลดที่เราล็อกเสียงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ได้พกตัวนี้ลูกน้ำจะใช้ในการปิดเสียงของในการเข้าไปใน setting แบบคือเหมือนสมมติเข้าโรงหนังอะลูกน้ำก็จะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปปิดเสียงในนี้มันจะง่ายกว่าเพราะว่าเคียงขี้เกียจพกไออันนี้ไงอันนี้ก็คือรูที่ใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะหูฟังนะจ๊ะ อืม อ่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วยมีถุง ถุงของเขาเลิศหรูอลังการนะจ๊ะแต่ละล็อตถ้าสมมติว่าอาจจะได้กล่องเล็กกล่องเอ้ยอาจจะได้ถุงเล็กหรือถุงใหญ่ก็แล้วแต่ล็อตที่เขาให้มานะคะไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเนาะ ก็ถ้าอยากได้นะคะก็ไลน์มาหาลูกน้ำนะคะ Sugarzeed S U G A R Z W E D แค่ลูกน้ำนะคะเพราะว่าตัวนี้กิฟ สินค้าอื่นมันเยอะมากๆแล้วกิฟรับไม่ไหวเพราะว่าจะต้องเลือกสีต้องคอยบอกว่าปิดยังไงทำยังไงอะไรอย่างนี้อีกก็ไลน์มาที่ลูกน้ำที่เดียวละกันเนาะจะพยายามตอบให้ได้ มากๆที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนแบบ เดี๋ยวจะรีบขายนะช่วงนี้เพราะว่าลูกน้ำสอบเสร็จแล้วและวันที่สิบกว่าๆจะไปภูกระดึงก็เลยเดี๋ยวรีบขายก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะไม่อยู่โอเคไหม โอเคล่ะแค่นี้นะเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ข้างบนนะคะแล้วก็ราคาหกร้อยบาทฟรี อี เอ็ม เอส นะคะก็คือรวมค่า อี เอ็ม เอส แล้วเนี่ยแหละโอเคปะแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงพวก ที่ใส่เครื่องสำอางต่างๆนานาที่ทุกคนถามถึงกันละกันนะคะเฮ้ยไม่ได้ไม่ขายแล้วเพราะว่าพี่เขาบอกว่าของมันหมดเออถ้าของจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกละกันอีถาดกระป๋องกระแป๋งทั้งหลายเนี่ยโอเคนะมันหมดลืมเพราะว่าวันนี้ไปดูของมาให้ลูกค้ามาโอเค บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ